ในปี 2026 กองทัพไทยได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวระบบอากาศยานไร้คนขับขั้นสูง MQ-9 Reaper ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยอย่างแท้จริง ด้วยความสามารถที่มากว่าการลาดตระเวนทั่วไป MQ-9 Reaper ได้กลายเป็นดวงตาที่มองทะลุแนวป้องกันศัตรู และกลายเป็นอาวุธโจมตีที่แม่นยำในทุกสถานการณ์ MQ-9 Reaper หรือที่รู้จักกันในชื่อ Predator B ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Atomics ของสหรัฐอเมริกาเป็นโดรนระดับ Medium Altitude Long Endurance ที่สามารถบินได้นานหลายสิบชั่วโมงในระดับความสูงกลาง และติดอาวุธได้หลากหลายชนิดทั้งจรวดนำวิถีและระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำ การเข้าประจำการของ MQ-9 Reaper ในไทยในปี 2026 ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโครงสร้างกำลังทางอากาศของไทย เนื่องจากอากาศยานไร้คนขับนี้สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวน พิสูจน์ทราบและโจมตีได้ในลำเดียวลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบิน และเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการเชิงยุทธวิธีได้เป็นอย่างมาก MQ-9 Reaper มีระยะเวลาการบินต่อเนื่องมากกว่า 27 ชั่วโมงสามารถบินได้ที่ระดับความสูงกว่า 15,000 เมตร และมีพิสัยไกลถึงกว่า 1,800 กิโลเมตร ในขณะที่ติดอาวุธสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การติดตามขบวนยานเกราะหรือการพิสูจน์ทราบในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ MQ-9 Reaper โดดเด่นคือระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงแบบ Multi-Spectral Targeting System MTSB ซึ่งรวมกล้องอินฟราเรดกล้องโทรทัศน์แบบซูมได้ระบบเลเซอร์ระบุเป้าหมายและเรดาร์ตรวจจับพื้นดินไว้ในระบบเดียว ทำให้สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ในประเทศไทยกองทัพอากาศได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะทางเพื่อปฏิบัติการกับ MQ-9 Reaper โดยมีฐานบินหลักตั้งอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้กับเขตชายแดน การฝึกกำลังพลในการควบคุมโดรน MQ-9 Reaper มีความเข้มข้นและเป็นระบบโดยมีการฝึกกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ และจำลองสถานการณ์จริงในการใช้งานในเขตพื้นที่เสี่ยง ไม่เพียงแค่ในภารกิจทางทหาร MQ-9 Reaper ยังสามารถนำมาใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ เช่นการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล การติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหรือไฟป่าซึ่งเทคโนโลยีการมองเห็นและเซ็นเซอร์ของ MQ-9 Reaper ช่วยให้หน่วยงานสามารถเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ทันที ในด้านการติดอาวุธ MQ-9 Reaper ที่กองทัพไทยนำเข้ามานั้นสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด เช่น AGM 114 Hellfire GBU 12 Paveway II และ GBU 38 JDAM ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำสูง ลดความเสียหายข้างเคียง และเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดภัยคุกคามเฉพาะจุด ภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศแห่งชาติ MQ-9 Reaper จะถูกใช้เป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการรวบรวมข่าวกรอง ISR Intelligence Surveillance Reconnaissance ซึ่งจะสนับสนุนภารกิจของทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ และหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างๆ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ผนวกอยู่ในระบบ MQ-9 Reaper ยังช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม และภาพวิดีโอจากโดรนทำให้การตัดสินใจทางยุทธวิธีสามารถกระทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จากข้อมูลล่าสุด MQ-9 Reaper ที่ไทยจัดหาเข้ามานั้นได้รับการปรับแต่งเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ และสภาพอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะการเสริมระบบระบายความร้อน และระบบป้องกันสัญญาณรบกวน Anti-Jamming ที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อมได้อย่างมั่นใจ โครงการ MQ-9 Reaper ยังเป็นแรงผลักดันให้ไทยเริ่มลงทุนในโครงการพัฒนาโดรนภายในประเทศ ทั้งในด้านวิศวกรรมควบคุม ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ประมวลผลข้อมูล เพื่อให้สามารถลดการพึ่งพาต่างชาติในอนาคต แน่นอนว่าการจัดหา MQ-9 Reaper เข้ามาประจำการในไทยยังเป็นการแสดงถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับพันธมิตรจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะนำไปสู่การฝึกซ้อมร่วมและการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น ในอนาคต MQ-9 Reaper อาจถูกผนวกเข้ากับระบบบัญชาการร่วมแบบ network ซึ่งจะเชื่อมโยงหน่วยรบทุกระดับเข้าด้วยกัน ตั้งแต่โดรน UAV เครื่องบินรบ จรวดนำวิถีไปจนถึงระบบควบคุมอัตโนมัติภาคพื้นดิน ทำให้ไทยสามารถเฝ้าระวังภัยคุกคามได้แบบ 24 ชั่วโมงทั่วทั้งประเทศ นี่คือก้าวแรกของกองทัพไทยในเส้นทางขององค์การใช้เทคโนโลยีไร้คนขับ เพื่อรักษาอธิปไตย สร้างความมั่นคง และตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ MQ-9 Reaper จึงไม่ใช่แค่ เครื่องบินไร้คนขับ ธรรมดา แต่มันคือระบบรบอัจฉริยะที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพไทยในศตวรรษที่ 21